ยาย
ครับ
นี่ดู สีเรนโบว์
เอ้ยนี่มันนกยูง
ปากแดง
โอ้ยนี่มันไก่นี่นะ อย่าไปจับลูกอย่าไปจับ เรนนี่สกปรกลูกอย่าไปจับครับ อุ้ยดูนกยูงสินกอะไรอยู่บนต้นไม้อะเยอะแยะเลย ฮัลโหล เยอะไปนะ ใช่อาหารนกลูก ไปเดินดูนู้นต่อเดินขึ้นตรงนู้นไป
ดีมี เราขึ้นไปนี่ดีกว่าไหม
ทางนี้ครับบันไดขึ้นนี้ครับ